สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกครั้งในช่อง YouTube anymimie นะคะ คลิปนี้มาชวนถักลาย Slip Stitch Ribbing ค่ะ เป็นลายขอบนะคะ เหมาะสำหรับถักขอบหมวกขอบเสื้อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขอบคอขอบแขนหรือว่าขอบปลายเสื้อนะคะ ชิ้นงานที่ได้จะมีความยืดหยุ่นแบบนี้นะคะ แล้วก็ได้ลายที่คล้ายๆกับการถัก knitting ด้วยนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้วันนี้นะคะ เราจะใช้ไหมพรม4พลายนะคะ เส้น4พลายวันนี้จะใหญ่กว่า4พลายปกตินิดหน่อยนะคะ กับเข็มโครเชต์ขนาด 7/0 เราจะเลือกเข็มโครเชต์ให้มีขนาดใหญ่กว่าที่เราถักชิ้นงานทั่วไปนะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะถักเป็นลาย C ทั้งแถวเลยนะคะ ถ้าเราใช้เข็มโครเชต์ที่มีขนาดใกล้เคียงกับไหมพรมนะคะ ชิ้นงานของเราจะแน่นแล้วเราก็จะถักยากนะคะ เราจะเพิ่มเข็มโครเชต์ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นกว่าการถักชิ้นงานปกตินะคะ อุปกรณ์มี2อย่างเท่านี้นะคะ เรามาเริ่มถักกันเลยค่ะ เราจะคล้องห่วงเพื่อขึ้นโซ่นะคะ จำนวนโซ่แล้วแต่ชิ้นงานที่เราจะถักเลยนะคะ ว่าเราจะขึ้นโซ่เท่าไหร่เนาะ วันนี้จะขึ้นโซ่ที่15โซ่นะคะ ครบ 15 โซ่แล้วนะคะ ความยาวของหลักโซ่ตรงนี้นะคะ ก็คือความกว้างของชิ้นงานที่เราจะถัก ตรงนี้นะคะ ถ้าเราจะถักขอบ ตรงนี้ก็คือความกว้างของชิ้นงานนะคะ เราจะถักให้ยาวเท่าไหร่ก็คือจะถักขึ้นไปแบบนี้ ความกว้างตรงนี้ถ้าเพื่อนๆอยากให้กว้างแค่1นิ้วนะคะ ก็อาจจะถักมาแค่ประมาณตรงนี้นะคะ ความยาวของสายโซ่คือความกว้างของชิ้นงานนะคะ พอเราขึ้นโซ่มาเสร็จแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะขึ้นแถวที่1 เราจะถักโซ่เพิ่มอีก1นะคะ โซ่1ตรงนี้เราจะไม่นับเป็น1หลัก เสร็จแล้วเราจะถัก C นะคะ หรือลอหอลงไปทุกหลักเลยนะคะ แทงลงไปเกี่ยวขึ้นมามี2ห่วงแบบนี้นะคะ เอาห่วงข้างนอกลอด มาแบบนี้เลย เราจะถัก C นะคะ ทุกหลักเลยนะคะ ไม่ต้องถักแน่นนะคะ จะทำให้เราถักแถวต่อไปยากนะคะ ถ้าเราถักแน่นเนาะ ถักหลวมๆได้เลยนะคะ พอจบแถวที่ 1 ชิ้นงานก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราขึ้นโซ่มาที่ 15 โซ่ พอจบแถวที่ 1 เราก็จะจบที่จำนวนหลักที่ 15 หลักนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 นะคะ ทุกแถวของเราจะต้องมีที่ 15 หลักเนาะ ชิ้นงานของเราจะได้ไม่เบี้ยวนะคะ ไม่เว้าเข้าหรือว่าไม่ขยายออกเนาะ ขึ้นแถวที่ 2 โซ่ 1 นะคะ แล้วก็พลิกกลับ เราจะถัก C เหมือนเดิมนะคะ แต่เราจะเกี่ยวห่วงหลังห่วงเดียวนะคะ หลักที่ 1 ของเรา ตรงนี้คือหลักโซ่ 1 ที่เราขึ้นไว้นะคะ หลักที่ 1 ของเราอยู่ตรงนี้นะคะ 2 ห่วงตรงนี้เราจะแทงเฉพาะห่วงด้านหลังนะคะ ห่วงเดียวก็คือห่วงนี้นะคะแทงลงไปเหมือนเดิมนะคะ เราก็ถัก C เราจะแทงเฉพาะห่วงหลังนะคะ บิดมาแบบนี้เพื่อให้เราดูง่ายขึ้นนะคะแถวที่ 1 ที่ 2 อาจจะถักยากนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวถ้าถักขึ้นไปถึงแถวที่ 4 ที่ 5 ก็จะเริ่มง่ายขึ้นแล้วค่ะ หลักสุดท้ายนะคะก็จะหลบอยู่ตรงนี้นิดนึงนะคะ เกี่ยวตรงนี้ขึ้นมานะคะ จบแถวที่2ก็จะเป็นแบบนี้นะคะจำนวนหลักเราจะต้องมีเท่าเดิมที่15หลักเนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15นะคะ พอครบ15หลักแล้วโซ่1นะคะแล้วก็พลิกกลับ ถักเฉพาะห่วงหลังเหมือนเดิมนะคะเราจะถักเหมือนเดิมแบบนี้ทุกแถวเลยค่ะ หลักสุดท้ายนะคะก็จะซ่อนอยู่แบบนี้นะคะเกี่ยวขึ้นมา พอจบแถวที่3ชิ้นงานก็จะเป็นแบบนี้นะคะด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปเราขึ้นแถวที่4กันอีกสักแถวเนาะ โซ่1พลิกกลับนะคะหลักที่1อยู่ตรงนี้นะคะตรงนี้คือหลักโซ่1ของเรานะคะ โซ่1เราไม่นับเป็น1หลักนะคะ จบแถวที่ 4 แล้วนะคะ ชิ้นงานของเราก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ถักต่อไปให้ได้ความยาวของชิ้นงานที่เราจะถักเลยนะคะ พอเราถักขึ้นไปชิ้นงานของเราก็จะชัดขึ้นนะคะ เป็นแถวแบบนี้แล้วก็ ยืดหยุ่นได้แบบนี้ ถักขึ้นไปให้ได้ความยาวของชิ้นงานของเพื่อนๆเลยนะคะ ลองทำกันดูนะคะ คลิปนี้จบแล้วค่ะ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ